รับสมัครคนช่วยแพ็คของค่ะ พี่ต้นไม่ว่างค่ะ พี่ต้นแต่งรูปแบบเยอะแบบเยอะ อาทิตย์ที่ผ่านมาแบบเยอะค่ะ เสื้อพร้อมส่งนะคะ ส่งวันพรุ่งนี้ค่ะ วันนี้มาแพ็คมาแพ็คของ ต้องมาเช็ค มาเช็คของอีกที เสื้อเลิฟคาเมล่าเหรอ สำหรับใครนะคะที่สนใจอะค่ะ แล้วก็จะสั่งจะสั่งจองจะสั่งอะไรก็ สั่งแล้ว แล้วโอนเลยนะคะ โอนตังเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะจะได้สั่งสั่งตัดเนาะ สั่งตัดสั่งปักอะค่ะ เราจะได้ ได้ของเร็ว ใครที่สั่งเสื้อ สั่งแล้วพร้อมโอนโอนเลยนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้เท่านั้นนะคะ เพราะเรามีจัดทริปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวเราใส่ เข้าทริปกันเรื่อยๆ วันนี้จะส่งทั้งหมด อ่า ไปสำหรับคนที่สั่งนะคะ จะส่งทั้งหมดก็ เท่าไหร่เอ่ย สิบสี่ สิบสี่กล่อง สิบสี่กล่องนะคะ มันไม่เหลือไหม ไม่ใช่อยู่ไหน จัดส่งทั้งหมดสิบสี่กล่อง
ไหนไม่เห็นแท็กมา
อ้าวแท็กไปแล้วไม่ใช่เหรอ แท็กไปแล้วนี่
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
ฮะ สั่งได้นะคะ ใครจะสั่งสั่งได้เลย สองร้อยห้าสิบค่ะ ราคานี้ยังไม่รวมส่งนะคะ ยังไม่รวมจัดส่งค่ะ เราจะมีสั่งล็อตสองนะ ถ้ามีคนสนใจ
โอ้เย็น ไม่เย็นกระสุน
ใช่เหรอ อ่า สั่งงาน รอรับของได้เลยนะคะ สำหรับใครที่สั่งมาแล้วล็อตนี้ พี่จุ๋มเอาไป อยุธยา สวัสดีค่ะ ไม่มีอะไรค่ะ <laughs> แค่มาแพ็คของค่ะ หาคนช่วยแพ็คของ แต่ถ้าตอนนี้ใครสงสัยอะไรอยากอยากจะสั่งสั่งได้นะคะ เดี๋ยวให้พี่ต้นจดค่ะ สั่งได้นะคะ พี่ต้นไม่อ่านคอมเมนต์ให้น้องหน่อย จัดส่งถึงบ้านค่ะ พี่ต้นไม่เห็นเนาะที่แพ็คให้ กำลังแพ็คแพ็คเสื้อค่ะ เสื้อกลุ่มคาเมล่า มีใครอยากได้ มีใครที่สั่งสีดำไปแล้ว อยากได้สีขาวเพิ่มไหมเอ่ย หรือมีใครที่สั่งแบบสีขาวไปแล้ว อยากได้สีดำไหมเอ่ย ตังออกสิ้นเดือนอะไรอย่างนี้ มีไหมคะ มันสวยทั้งสองสีเลยนะ มันเป็นเสื้อโปโล ใส่ไปได้ทุกทุกทุกสถานที่อ่ะ ดูดี อยากใช้ หนึ่งตัว ขอบคุณค่ะ สั่งได้นะคะ สั่งในที่นี้ไม่ใช่หมายถึงว่าปูขายนะ ไม่ใช่ ปูปูขายเองนะ ก็คือปูเป็น ตัวแทนนะคะ ตัวแทนของกลุ่มเลิฟคาเมล่าเนาะ ที่จะมา เป็นสื่อประชาสัมพันธ์ ในตัวในตรงนี้ค่ะ ถ้าใครที่สั่งแล้ว พร้อมโอนตังเลยก็คือเราได้ของเร็วเนาะ ปูสั่งให้ บล็อกเรามีอยู่แล้วค่ะ ยังไงก็ได้เร็วแน่นอน สั่งแค่ไซส์ ไซส์มาแล้วก็สีอะค่ะ สองตัว สองตัว ทำไมสองตัวเยอะจังอะ จะให้ส่งด่วนหรือส่งแบบลงทะเบียนได้เลยนะคะ พี่ต้นอ่านคอมเมนต์ให้น้องหน่อยดิ เข้าไปอ่านคอมเมนต์
เข้าบ่ได้ เบิ่งบ่ได้
อ่ะ พี่ใหม่แกทักอะไรมา กำลังรวบรวม รวบรวมครับ อ๋อ ค่ะ พี่ใหม่ สวัสดีค่ะ แสดงว่าสั่งกันเยอะ ใช่ไหมคะ ดีเลย เวลาเราออกทริปเราจะได้แบบใส่ ใส่เหมือนกัน แล้วไปออกทริปด้วยกัน แล้วก็ถ่ายรูปกลุ่มเก็บไว้เนาะ สวย หนูรอนะ หนูรออยู่ ถึงวันที่ ยี่สิบแปด นี้เท่านั้นนะคะ ล็อตสองนี้หนูขอตัดยอดเลยคือวันที่ ยี่สิบแปด ตอนเย็น นะคะ หนูขอนับจำนวนเลย ไม่รอเนาะ เพราะว่าให้ให้เวลา ให้เวลานานพอสมควรเนาะ เพราะไม่อย่างนั้น ถ้าเรา ถ้าเรารอคนหลังหลังหลังไปเดี๋ยว เดี๋ยวคนที่เขาพร้อม พร้อมโอนแล้วแบบเขาจะรอ รอนาน รอนานไปด้วยกับเราเนาะ กำลังจัดส่งอะค่ะ พรุ่งนี้เดี๋ยวปุ๊กก็ไปส่งให้ เมื่อวานวันอาทิตย์ไปรษณีย์ปิด ไม่ได้ออกไปส่งเลย วันนี้ไปรษณีย์เปิด แต่ปูก็ต้องไปซื้อ ไปซื้อกล่องมาก่อน ไปซื้อกล่องมา แพ็คในคืนนี้นั่นเอง เฮ้ยน้องแพรดูอยู่ไหมอะ น้องแพรจะมาเอาหรือว่าจะให้พี่ส่งไปให้ ประมาณเก้าครับหูเก้าตัวใช่ไหมคะ เยอะมากเก้าตัว หรือว่า คนหนึ่ง คนคนหนึ่งสั่งสองตัวอะไรประมาณนี้เปล่าคะ ก็เลยเยอะ รอค่ะ หนูรอ หนูรอ เราจะได้เป็นทีมเวิร์ก รับสมัครคนคนแพ็คของช่วยค่ะ รับสมัคร รับสมัคร ครับ อืม ขอบคุณค่ะพี่ใหม่ น่ารักตลอดเลยอะ ขอดูโพยแป๊บนึง ไม่ใช่โพยหวยนะคะ โพยเสื้อ ต้องดูอีกทีนึงว่าให้ใครไปบ้างแล้ว อืม อืมน้องอยู่ไหนอะ ชะ ชะดำ มีใครอาสามาแพ็คของช่วยปูไหมคะ มีคนรับเองเยอะเลยอ่ะ อี เอ็ม เอส ลงทะเบียน โอ้เยอะ พรุ่งนี้ รอรับของได้เลยค่ะ อืม พี่ ด็อกพี่ด็อก อันนี้ กัญญาวี ของน้องแพร น้องแพร ส่งแบบไหน ส่งแบบลงทะเบียนนะคะ น้องแพรส่งแบบลงทะเบียน ไซส์ M สีดำ ผู้หญิง ไซส์ M สีดำผู้หญิง อยู่ไหนเอ่ย ไซส์ M สีดำผู้หญิงค่ะ โอเค เจอแล้ว M หรือ S อะ M หรือ S ทำไม เหมือนมันจะสลับกันมาเหรอ อุ้ยตายแล้ว ไซส์ M สีดำ เอ้า M สีดำ เยอะค่ะ ส่วนมาก ส่วนมากจะใส่ไซส์ไซส์ L กันเยอะนะ M M สีดำ สุรัตน์ M สีดำ ตายแล้ว อืม ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ตอนนี้ไม่มี ตอนนี้ไม่มีใครเข้ามาดู เข้ามาดูแล้วก็ออกออกออกไปหมดแล้วเจ็ดแปดคนอะ แค่แพ็คของ ของก่อนค่ะ ไซส์ S ไซส์ S ไซส์ S อืมฮึฮึ มันคือสูง สุรัตน์ M สีดำ สุภารัตน์ M สีดำ สุรัตน์เขียนเสื้อเสื้อสุภารัตน์ สุภารัตน์